กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสุหมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนบ่ายๆพี่น้องผู้พ่อใหญ่จ้อยย่างอยู่ทงย่างขึ้นมาเลย
โอ้ยเราก็เสียกำลังใจ
ย่างไปย่างมา
คนห้ามเขา
ผลห้ามเข่าอีกแล้วพี่น้องกองบักใหญ่เลยเนาะแม่ใหญ่จื้น
บ่อยากเว้าไม่ใหญ่ขึ้นนะ
ห้ำ ห้ามแต่ต้นจนจบ
ห้ำเกี่ยวแล้วแล้วก็มาห้ำอีกแล้วว่าสิมาปั่นมาห้ำอีกแล้ว
ฮอบบ่ทันเนาะยายเนาะ
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
ห้ามตลอดเลย แต่บ่เป็นหยังเนาะยายจืดเนาะ
อย่ามัน
เอ้อจะได้เฮาก็ตากพากันตากกันอีก
ตากอยู่คือเก่า
ตากคือเก่าคือเดิมว่าสิบ่ได้ตากว่าสิสำบายบ่ได้สำบายซ้ำพี่น้องเอ้ย
ที่หนาไม่ใหญ่จื้นสิเฮ็ดอยู่บ่นานี่เนาะ
แม่น ยายจื้นอันเฮ็ดบดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบดใบอ่อนอ่อนนะนี่แม่แม่จะสิเฮ็ดวิโนหยังนี่มิโน
ท่าน เมสิกอ
ฮะ
สิกอสระแองแกก
แกง เท่าแม่สิแกงพี่น้องมิโน
ขั้นบ่เฮ็ดหน้าแหละสนี่สิพาไปหาขอเขาทางไหนพี่
<laughs> แม่ยายจื้นย่างก่อนว่าชะนี่ย่างน้ำหลังจักสิได้มื้อจักเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
ให้กระสอบ
<laughs> โอ้ย ตายแหละแม้แต่ขีดก็ยังแบบมันคือสิลำบากเนาะพี่น้องเนาะ
โย
ลำบากแล้วเนาะแม่
ลำบากไรทอดยาบอยากว่าบ่มี
แม่นโอ้
ก็ได้เห็ดคือเก่า
ยใครแน่แต่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ย พออยู่พอกิน
นี่กับเขาดำน่ะแหละบาท
ข้าวเฮาดำ ดำพ้นตกเนาะแม่เนาะ
ดำน่ะแล้ว
ดำพ้นตกห้ำมาเด้พี่น้องแบบเฮามาตากมายังค่ะเด้ ลองไปซีเบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะว่ามันสิออกมาทรงแบบใดพี่น้องเอ้ยสงสัยสิกินข้าวดำอยู่เบิดปีอยู่ปีนี้เพราะว่าพ้นตกห้ำตลอดผู้พ่อใหญ่จ้อยแล้วเมื่อยย่างนั่นแหละ ย่างข้าวย่างออกกับข้าวแล้วอันที่ว่าอันพ้นตกห้ำนี่ พี่น้อง เฮาฮักกับไปอันไปค้นข่าวซอยพ่อน้องอาเนยมา
สบายดีพี่น้อง
ค้นข่าวตากคนพี่น้องเอ้ย ทั้งคน จนผมเปียกผมหยองผมหยงเบิด
แข็งไว้ตำบ่หรือได
กินโลดแม่
ตามมันสิแซ่บติแม่
กินโลดเขายังมีเขาสิเก็บมาอีกมาแรงมามึง
สุมเฮาก็เลยมานั่งเฮียงกันพี่น้องเอ้ย
ยังไปกินยับก็มาละอัน
<coughs> พอจักสิไปเฮ็ดหยังได้เนาะฝนตกฝนหำ
สบายดีปะลุงก่อน
น้องอาเน ย
ยังนอนกินนมไปเลย
เอ้ยฮะก็มาต้องเฮียนแต่ลูก
โดย
โอ้ยเสือจะมางามแท้
ผมยังเปียกอยู่เลยนี่แข่งพ้นมา
เสื้อแบบนี้นะมาให้ป้าพี่ใส่
แข่งพ้นมาอันพ้นตกปรับบักแห้งจะแข่งมาเลย
เอากระจอกมากะบ่
ครับ
เอาแห้งๆก็แข็งมาเลยเพิ่นน่ะ
หนาวสดินเลย
สบายดีปะลุงกันลูกอุ้ยเก่งเลย
น่าสะเบิ่นๆเพิ่นน่ะ
สบายดีปะลุงเลย
สบายดีป่าลุง
ไปดีพี่น้อง
บ่าวตายน้ำพี่น้องเอ้ยบ่มีลายสิเฮ็ดพี่น้อง
เอาอันต่างมานั่งที่มานั่งทางหลัง
เอามานั่งข้างล่างก็ได้เฮ้ย บ่มีลายสิเฮ็ดเนาะข้าวเปียกเบิด นั่งเบิ่งหน้ากันเฮาบัด
อันนี้คือยาอมดีไอพี่น้องเอ้ยบ่ตายเอามาให้
พี่น้อง นี่อันนี้นอกจอได้นี่พี่น้อง ข้างหลัง
นอกจอใช้ในจอได้เนี่ย
เนยอมหน่อยอ้ำ
เพิ่นเจ๊แค่กันแบบนี้แหละพี่น้อง
เนยอมมาเลย
สนีเลยอิสา
อมบ่ลูกอมบ่
เบิ่งมาตายที่เอาให้วิตามินซี
แม่คนไหนตังแม่
คนไหนจองไว้
พ่อใหญ่อันเนยบอกว่าเจ้าเสื่องโทรศัพท์ไว้ว่าซั่น
นี่
พ่อใหญ่จ้อยฮะก็มาแต่หน้าพี่น้องเอ้ย
ให้แม่คือกัน
พอเป็นได้ข่าวเปียกเบิดบ่
ขอบใจนะแม่ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจบ่ตายเด้อ
เออบ่ได้เฮาก็เอาขึ้นเทิงเที่ยงสั้นไว้
หวานหวานบอก อย่าบอกได้ว่าคม
ใครดอกมันบ่ลายซ้ำให้
หวานอ่ะ
เออก็ยามัน
ในบางกองนะ
เอาแบ่งให้ปลาลุงไปนำดิกัดให้ปลาลุง
ตอนสุดท้ายมันก็แยกเลยบอกเขาซี
อ่ะเต้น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 
เต้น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 นะ
เปิดอารมณ์ดีได้งึงงัง
เออเก่ง
เต้นเต้นเต้น
งึงงัง
นะเนยนะ
เต้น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 
อารมณ์ดีสาวเนยหัวแตก
อุ้ยน้องน้อยหาย อุ้ยน้องน้อยหาย
น้องน้อย
น้อยหายน้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยคือไผล่ะ อันแย่อันแย่
บุญธรรมน้อยบุญธรรม
บุญธรรม
บุญธรรมนี่คือไผลอย
บุญธรรมคือไผลอย
บุญธรรมคือไผลอย
บุญธรรมคือลูกอ้วน
ว้าวเขาคือขาวแต่ว่า
ฮะไผขาว
ฮะ
บ่ตายบ่
แต่เก่าคือว่าดำคือเหลืออยู่บัดนี้คือว่าขาวเป็นน้ำกล่องได้พี่น้องเอ้ย
จากเขาจนโดน
โดย
โพดโพด
สบายดีป่ะลุงดู
เช้าไม่คนขาวหรือเปล่าลุงเหมือนเช้านี่
เบิกสิไปเอามาให้อีกไหม
ไม่ใช่มาแทกกันเด้อเฮา แทกกันเด้อ
เออสวัสดีปะลุงงามๆนะลูกเด้อจะอยากกินนมแบบหวานๆ
นักแก้ว ดำดาวขาว
นี่
พี่น้อง
แม่
เมื่อนี้ฮะมีข่าวดีพี่น้องเอ้ย
สวัสดียังน้อเนยเนยนี่ฟังข่าวดีลูกอ่ะ
ข่าวดีสิให้น้องอเนย
เออเดี๋ยวข่าวดีมาตายใช่ไหม
น้องอเนยผู้เดียว
มาลูกมา
โอ้ย
ข่าวดีนะ
มานั่งกันสลอนได้แต่น้องกันเนยผู้เดียว
สบายดีป่ะลุง
น้องแก้มบมกิ๊กกี้คอยได้สั่ง
มีอัน
น้อยใจนะ
ผู้ใหญ่ใจดี
มาเฮ็ด
อยู่ทางเมืองนอกพอแล้ว
เนยสบายดีปะลุงก่อนลูกนางดี
แบบเป็นแม่
มาแม่เห็นหน้ามาดี
ผู้ใจดีเนาะ
ไอ้ลูก
เพิ่นผากเงินมาอยู่101กับ10 ดอลพี่น้องเอ้ย110
นางตั้งแม่นางตั้งแม่ มานั่งพี่นั่งพี่
ดอลเนาะ10 ดอลลาร์แหละ เป็นเงินอยู่จำนวนอยู่ 3,300 บาท
จริงลูกจริง
เบิ่ง
เอาถ่ายเอาถ่าย ยิ้มเขากล้องยิ้มเขากล้อง
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน <laughs> นี่ก็ยิ้มงาม
เอาบังบ่ตายซะ
บาง
บัดนี้เฮาก็สิให้น้องอเนยบัดนี้
เขาบ่ตายนางลงลูกล่ะ
ให้น้องอันเน
น้องอเนยอันนี้น้องอเนย
ย
แม่
อันนบก่อน
น้องอันเนยใบหนึ่งและ
ถูกก่อนลูก
สะ
แม่ใบหนึ่ง
ถูกก่อน
น้องอันเนยใบหนึ่งแม่ใบหนึ่งเขาก็แล้วได้
แม่
แม่บ่แม่ก็ต้องถูเอาอีกแม่ก็
นี่ ให้แม่ให้แม่ให้แม่ถูเอา
ถูมาให้แม่ลูก
นี่ให้แม่เด้อ
เอาเอง
เอาอีกบอลเลยไหน
เออไปให้แม่ช่องใบ
โอ
เฮาก็ขอ้
ให้แม่จักใบอันนี้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เมตตาน้องอเนยและก็กับสนี
ใบเดียว
ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ความไข้บ่ให้มีเด้อนอนหลับให้ได้เงินตื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อไล่ข่าวมาหาเจ้าอยู่สุยามเด้อ สาธุ
แม่น้องอเนยก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่พาเงินให้น้องอเนยซื้อนมเนาะเนยเนาะ
พอแล้ว ไอ้
ขอให้ป้าเป็นเศรษฐีพันล้านลูกเนาะ
เนาะ
น้องอเนยต้องมาขอบคุณนั่น
ขอบคุณป้าลูกขอบคุณผู้ประถูจ้างามๆ
ขอบคุณแม่
ถูจ้าให้ถูจ้าปลาลุงไว้
ขอบคุณนั่น ผู้ใหญ่ใจดีไว้น้องอเนย
ให้เป็นเศรษฐีพันล้านเด้อหาเงินหาทองก็ขอให้ได้ให้ดีเนาะ
ถูจ้าลุงถูจ้าป้าไว้ไว้
ถูจ้าป้าก่อน
ให้ราบรื่นการงานเรื่องเงินเรื่องทองก็ขอให้สุขให้มาให้อยู่ดีมีแห้งสาธุ
ให้ร่ำให้รวยเนาะ
ให้ร่ำให้รวยเนาะ
อันเนยได้จ้ะ ขอบคุณเด้อป้าลุง
ขอบคุณป้าลุงลูกละไปไป
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
ขอบคุณป้าลุงก่อนดังๆลูก
น้องอเนยจะไปซื้อนมต้องขอบคุณป้าลุงก่อนไว้
ขอบคุณป้าลุงไว้ไว้ หนุ่มขอบคุณเพิ่นหนุ่มน้องงาม
ขอบคุณป้าลุงงามๆลูก
เรื่อง
ๆแล้ว
เอาขึ้นมาก้มงามๆเอาขึ้นมาก้มงามๆลูกก้มหัวงามๆขอบคุณ
เงินคือเรื่องใหญ่ของน้องอเนย
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาเนาะ
ป้าลุง ขอบคุณป้าลุงหลาย
น้องอันเนยแล้วก็ชะนีป่าแหละ
โด
ถึงเฮาบ่ได้เฮาก็ขอขอบคุณหลายๆขอให้สุขภาพ
ย
แข็งแรงเนาะอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อมีแต่โชคแต่ลาภเนาะ
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อที่เพิ่นเมตตาครอบครัวแม่ใหญ่จื้น
ๆเด้อ
น้องอาเนย ปาสนีป่าเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่โชคแต่ชัยเด้อหน้าที่การงานก็ให้ราบรื่น หาเงินหาคำก็ให้ได้หลายๆเด้อให้ได้เป็นเศรษฐีพันล้านพุ่นแหละสาธุ
ถูงามถูงามลูก ป้าลุงบ่เห็นสามถูงามถูสาธุ
สาธุ
อืม
ขอบคุณป้าลุงเด้อ หนุ่มนอกหนุ่มนอกน้ำ
อยู่กดน้ำนอก
อื
ยิ้มหวาน
ม
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานให้
ขอบคุณเพิ่นนะกิ๊กกี้
น้องอเนยแบ่งให้เอื้อยกิ๊กกี้นำหน่อยเด้อ
ไม่ให้ที่
บ่แบ่งว่าซั่น
บ่ให้
<laughs>
บ่ให้จี้ว่าซั่น
อีแล้วเอามือลงได้แล้วโอ้ยร้านเขาบ่ได้ก็ยังหนุ่มอยู่จะก่ออยู่ก็
แม่น อันนี้เฮาสิให้อันน้องบอมบี้กับน้องกิ๊กกี้ก่อนเนาะ
ถูงามอวยพรให้ป้าลุงนะลูก
ที่หายได้ที่
อ้าว
ป้าเพันยายให้
คนละร้อยซื้อนักขนมไปโรงเรียน
ขอบคุณป้าลุงคนละคนเลยไว้
คนละเทื่อ
ดังๆ
ขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อ
ทีละคนทีละคน
ทีละคนลูก
ที่ให้
เอาดังๆ
ที่ให้หลาน
ให้
น้องแก้มบุ๋ม
ซื้อขนม
ขอให้ป้าลุงอยู่กับแบบเข้มแข็งเด้อ
แม่น แข็งแรงให้ร่ำให้รวย
แข็งแรงเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
บ่ให้ช่วยจักเถื่อ
ไว้ช่วยยักษ์เถื่อ
สาธ
สาธุ
ุ
ดังๆได้กี่ๆโอ้ยพรมา
ขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่ฝากมาให้น้องกิ๊กกี้ สวยหนึ่ง
แม่น
อีกี้จะไปซื้อยังอันนี้
เอาเหมียนไปโรงเรียน
แล้วก็ขอบคุณป้าสนีและป้าสนีแบ่งให้ของป้าเพิ่นบ่ได้ให้เนาะ
อ๋อ
อยู่ดีมีแฮง
ขอบคุณป้าสนี
ป้าเพิ่นเอาให้ป้าสนี
อยู่ดีมีแห้ง
เจ็บได้ไข้
สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรงร่ำรวยเด้
แข็งแรงร่ำรวยเด้อสาธุ
อ
คลิปนี้กะสนีกะสิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ยว่าเฮาสิมีอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ลุ้นนำกันเนาะเฮายังสิ่ไปธุระอยู่กับน้องนัดสองคน
แม น แม่นก็รอรุ่นต่อไป
ถึง
ขนาดว่าพ้นตกเขาก็ยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย่สิบือบืนไป
แม นหนทางสิเปื้อนเฮาก็ยังสิพากันไปอีกคือเก่าเนาะให้ไปเป็นธุระเป็นสะพานบุญ
แม่น
บ๊ายบายปะลุงนะ
ให้ผู้ใหญ่ใจดีต่อไปเนาะ
บายด
ไว้ปลาลุ
สบายดี
ี
ง บาย
บา
บาย
ย